เจนนี่เล่าเรื่องหลังบ้าน วันไลฟ์กับแม่ตั๊ก กรรชัยลั่นเฮ้ยแบบนี้ก็มี อีกหนึ่งดาราคนดังที่เคยไลฟ์สดกับแม่ตั๊กป๋าเบียร์คือเจนนี่รัชนก ซึ่งเมื่อเธอได้ทราบข่าวก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งหมด จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เจนนี่พร้อมสามียิวฉัตรมงคล เป็นแขกรับเชิญรายการโหนกระแส โดยมีบางช่วงบางตอน สาวเจนนี่เปิดใจเล่าหมดเปลือก เรื่องหลังบ้านวันที่ไลฟ์กับแม่ตั๊ก ย้อนไปเป็นคลิปเหตุการณ์วันครบรอบแต่งงานปีที่แล้ว โดยเธอเล่าว่าจริงๆพี่เขาจ้างเราไปไลฟ์อยู่แล้ว แต่ครั้งนั้นเขาอยากได้สามีเราไปด้วย พอครบรอบแต่งงาน เวลาขายก็ขายโปรโมชั่นครบรอบแต่งงาน พี่เขาได้มีการมอบของขวัญให้เราในไลฟ์สด ซึ่งตอนนั้นเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่ทราบจริงๆว่าคืออะไร พอเปิดขึ้นมาเห็นเป็นเงิน ก็เลยไม่มีการดึงออกมา น่าจะประมาณ สามแสน บาท แต่ไม่ได้ดึงออกมาเพราะเอะใจ ไม่อยากมีดราม่าหลังจากนี้ พอรู้ว่าน่าจะเป็นของขวัญที่โดนหักค่าตัวแน่นอน เลยไม่มีการดึงออกมาโชว์ ว่าพี่เขาให้อะไรเรา พอไลฟ์สดกลับมาบ้าน เราไม่ได้มีการทวงไป แต่สุดท้ายข้อสรุปตรงนั้นคือค่าจ้าง ทั้งนี้หนุ่มยิวถึงกับบอกว่าแอบหน้าชานิดนึง งานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยด้านเฮ้ย และพ่อหนุ่มกุมขมับบอกว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย